สุนัขตำรวจเห่าหญิงตั้งครรภ์ไม่หยุด ไม่มีใครเข้าใจว่ามันกำลังพยายามเตือนอะไร แต่เมื่อความจริงถูกเปิดเผยหลังจากนั้นเพียงไม่นาน ทุกคนในตลาดถึงกับช็อกจนพูดไม่ออก เรื่องราวนี้ไม่ใช่เพียงเหตุการณ์ธรรมดา แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความลับที่มืดมิด และคุณต้องดูจนจบเพื่อรู้ว่ามันคืออะไร สุนัขตำรวจเห่าหญิงตั้งครรภ์ไม่หยุด เสียงเห่าดังลั่นกลางตลาดสดที่แออัด ผู้คนรอบข้างหยุดชะงักหันมามองด้วยความสงสัย หญิงตั้งครรภ์ก้าวเดินช้าช้ามือหนึ่งจับท้องมือหนึ่งประคองตะกร้า แววตาเธอสั่นไหวเมื่อสุนัขตำรวจจ้องมองไม่กระพริบ เสียงเห่ารัวสลับกับการกระชากสายจูงอย่างแรง เจ้าหน้าที่ตำรวจพยายามดึงสุนัขให้หยุด แต่ยิ่งห้ามเสียงเห่ายิ่งดังขึ้น บรรยากาศเริ่มตึงเครียด เสียงพูดคุยของผู้คนค่อยๆเงียบลง อากาศอับชื้นจากควันอาหารทอดและกลิ่นปลาสดทำให้บรรยากาศอึดอัดจนหายใจติดขัด ผู้หญิงหลายคนเอามือปิดปากด้วยความตกใจ หญิงตั้งครรภ์ยืนนิ่งเหงื่อผุดเต็มหน้าผาก เธอเอามือลูบท้องเบาๆเหมือนพยายามปลอบใจลูกน้อย ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความกดดันและไม่เข้าใจ ผ่านไปสิบนาที สุนัขยังคงเห่าไม่หยุดร่างกายมันสั่นด้วยแรงตึงเครียด ผู้คนเริ่มพึมพำว่าอาจมีบางสิ่งผิดปกติ ตำรวจอีกนายเข้ามาตรวจสอบใกล้หญิงคนนั้น เขาขอให้เธอหยุดและวางตะกร้าลงกับพื้น เสียงรอบข้างเงียบกริบจนได้ยินเพียงเสียงหัวใจเต้นแรง หญิงตั้งครรภ์ลังเลแววตาหวาดระแวง มือเธอสั่นจนตะกร้าแทบหลุดจากการจับ สุนัขคำรามต่ำเสียงแหบลึกจนขนลุกทั้งตลาด นาฬิกาเดินผ่านไป สามสิบ นาทีเต็ม ในที่สุดความจริงก็เริ่มเผยตัวออกมา สายตาทุกคู่จ้องไปที่หญิงตั้งครรภ์ด้วยความตะลึง แชทพีทีเซ ภายในความเงียบอันน่ากดดัน หญิงตั้งครรภ์ค่อยๆก้าวถอยหลัง แววตาของเธอสั่นไหวเหมือนถูกเปิดโปงบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ ตำรวจยื่นมือออกไป เสียงสุนัขตำรวจคำรามต่ำกดดัน กล้ามเนื้อมันเกร็งแน่นเหมือนพร้อมจะกระโจน มือของหญิงคนนั้นกำตะกร้าแน่น เหงื่อไหลซึมตามไรผม ริมฝีปากเธอขยับเหมือนจะพูดบางอย่างแต่เสียงกลับติดขัด ผู้คนรอบข้างเริ่มกระซิบกระซาบ บางคนถอยห่าง บางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย บรรยากาศเต็มไปด้วยความระแวงและกลัว ทันใดนั้น ตะกร้าที่เธอถือสั่นไหวเล็กน้อย เสียงโลหะกระทบกันแผ่วเบาหลุดออกมา ชั่วขณะนั้นหัวใจของทุกคนแทบหยุดเต้น ตำรวจรีบตะโกนบอกให้เธอวางตะกร้าลงทันที หญิงตั้งครรภ์กัดริมฝีปากแน่น น้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่เธอยังไม่ยอมปล่อยมือ สุนัขเห่าเสียงดังยิ่งกว่าเดิม ดวงตาของมันจ้องมองไม่ละไปไหน เสียงคำรามก้องสะท้อนจนเด็กเล็กๆร้องไห้ ความเงียบปกคลุมตลาด ทุกคนถอยห่างออกไปเป็นวงกว้าง หญิงคนนั้นทรุดตัวลงช้าๆ วางตะกร้าไว้ตรงพื้น สายตาทุกคู่จับจ้อง มือสั่นเทาของตำรวจค่อยๆเอื้อมเปิดฝาตะกร้า ในวินาทีที่ฝาเปิดออก สิ่งที่อยู่ภายในก็ทำให้ผู้คนทั้งตลาดตะลึงงัน ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ของใช้สำหรับเด็ก แต่เป็นถุงผ้าใบใหญ่สีดำที่ถูกมัดแน่น ภายในมีเสียงขยับไหวเบาๆ หญิงตั้งครรภ์ร้องไห้ออกมา เธอพูดเสียงสั่นว่าฉันไม่มีทางเลือก ผู้คนเริ่มอื้ออึงบางคนอ้าปากค้าง ตำรวจรีบใช้มีดกรีดเปิดถุง แสงแดดลอดเข้ามาเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ ภาพนั้นทำเอาทุกคนขนลุกซู่ ไม่มีใครคาดคิดว่า ChatGPT เซตภายในถุงผ้าใบสีดำ เสียงขยับดังชัดขึ้นเมื่อถูกเปิดออก กลิ่นคาวแปลกๆลอยออกมาแต่จมูกจนหลายคนรีบยกมือขึ้นปิดปาก สายตาทุกคู่เบิกกว้าง เมื่อสิ่งแรกที่ปรากฏคือผ้าขาวเก่าๆเปื้อนเลือดแห้ง และภายในนั้นคือร่างเล็กๆของทารกที่ยังหายใจ เสียงร้องแผ่วเบาดังขึ้นทันทีที่ถุงถูกเปิด ฝูงชนเฮลั่นด้วยความตกใจ เสียงกรีดร้องของผู้หญิงหลายคนสะท้อนก้องไปทั่วตลาด บางคนถึงกับทรุดนั่งลงกับพื้น หัวใจทุกคนเต้นระรัวอย่างควบคุมไม่ได้ ตำรวจอุ้มทารกขึ้นมาอย่างระมัดระวัง ดวงตาของเด็กน้อยปิดแน่น ร่างกายสั่นเทา ด้วยความหนาวและความอ่อนแรง เสียงร้องไห้อันเบาบางนั้นเหมือนเสียงที่ขอให้ใครสักคนช่วยชีวิต หญิงตั้งครรภ์คนนั้นล้มลงนั่ง น้ำตาไหลพรากไม่หยุด เธอเอามือกุมหน้าเหมือนสิ้นเรี่ยวแรง เสียงสะอื้นขาดห้วงออกมาอย่างเจ็บปวด ตำรวจจ้องหน้าเธอด้วยความโกรธและสับสนเขาตะโกนถามว่านี่มันเรื่องอะไร ทำไมเด็กถึงอยู่ในถุงแบบนี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดัน ผู้คนรอบข้างต่างพากันสั่นศีรษะด้วยความไม่เชื่อสายตา หญิงคนนั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้น สายตาแดงก่ำเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอกล่าวเสียงสั่นว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของฉัน ความเงียบปกคลุมไปทั่วอีกครั้ง คำพูดนั้นทำเอาทุกคนชะงัก แม้แต่สุนัขตำรวจก็หยุดเห่า มันเพียงแต่ยืนมองด้วยแววตาแข็งกร้าว หญิงคนนั้นหายใจแรง เสียงสะอื้นยังไม่ขาด เธอเอามือกุมท้องตัวเองแน่น จากนั้นก็พูดต่อว่าฉันถูกบังคับ มีคนให้ฉันเอาเด็กคนนี้ไปส่ง ถ้าฉันไม่ทำพวกเขาจะไม่ปล่อยฉันกับลูกในท้อง เสียงฮือฮาดังก้องทั่วตลาด ความตกใจเปลี่ยนเป็นความโกรธ ผู้คนต่างเริ่มตะโกนต่อว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลัง แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่าเป็นใคร ตำรวจรีบวิทยุขอกำลังเสริมทันที เขาอุ้มเด็กส่งต่อให้เจ้าหน้าที่แพทย์ที่เพิ่งมาถึง เสียงไซเรนกู้ภัยดังใกล้เข้ามา ไฟสีน้ำเงินและแดงสะท้อนกับบรรยากาศอันโกลาหล หญิงตั้งครรภ์ทรุดตัวลงร้องไห้อย่างสิ้นหวัง มือของเธอสั่นเทาจนแทบยกขึ้นไม่ไหว ผู้คนมองเธอด้วยสายตาปะปนระหว่างเวทนาและความหวาดกลัว แต่สิ่งที่ไม่มีใครทันสังเกต คือเงาลึกลับของชายคนหนึ่ง ที่ยืนซ่อนอยู่ตรงมุมตึกไม่ไกล สายตาของเขาจ้องมายังเหตุการณ์ทั้งหมดอย่างเย็นชา ริมฝีปากของชายคนนั้นยกยิ้มเพียงเล็กน้อย ก่อนที่เขาจะหันหลังเดินหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงคำถามและความสั่นสะเทือนในใจของทุกคนที่อยู่ตรงนั้น ChatGPT said แสงไฟไซเรนยังคงสว่างวาบ เสียงผู้คนแตกตื่นยังไม่จางหาย แต่ตำรวจนายหนึ่งกลับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เขาหันมองไปยังตรอกแคบด้านข้างตลาด ราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในเงามืด หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นทันที ชายแปลกหน้าคนหนึ่งเดินหายเข้าไปในซอกตึก ก้าวเดินของเขาไม่เร่งรีบแต่มั่นคง เหมือนคนที่รู้ดีว่าทุกอย่างเป็นไปตามแผน ตำรวจรีบแจ้งเพื่อนร่วมงาน มีคนต้องสงสัยหลบไปทางนั้น เสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด สองนายรีบไล่ตาม เท้ากระทบพื้นปูนดังก้องในความเงียบของตรอก กลิ่นอับชื้นผสมกลิ่นขยะเน่าเหม็นโชยเข้าจมูก ทำให้ทุกย่างก้าวยิ่งอึดอัด แสงไฟถนนส่องเข้ามาเพียงเล็กน้อย เงาร่างของชายปริศนาปรากฏเพียงวูบวาบ เหมือนเงาที่จงใจให้ใครบางคนตามมา เสียงฝีเท้าของตำรวจดังเร่งรัว ขณะที่ลมกลางคืนพัดเย็นจัดจนขนลุก หัวใจทั้งคู่เต้นแรงจนแทบทะลุออกมาจากอก ทันใดนั้น เสียงโลหะตกกระทบพื้นดังแกง ตำรวจชะงักหันไปมอง สิ่งที่เห็นคือโทรศัพท์มือถือ เครื่องเก่าถูกทิ้งไว้กลางทาง หน้าจอยังสว่างอยู่ โดนหน้าจอปรากฏข้อความที่ค้างไว้ ข้อความเพียงสั้นๆ แต่ทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เด็กคือกุญแจทุกอย่างเริ่มแล้ว ตำรวจสองนายสบตากัน สายตาเต็มไปด้วยความงงงันและหวาดหวั่น ชายลึกลับไม่ได้หนีด้วยความกลัว แต่เหมือนกำลังชี้นำพวกเขาไปสู่บางสิ่งที่ใหญ่กว่า เสียงสุนัขตำรวจดังขึ้นจากด้านหลัง มันเห่ากัดสายจูงแรงๆ ดวงตาคมของมันมองตรงไปยังความมืดเบื้องหน้า ตำรวจตัดสินใจเดินต่อไป ลึกเข้าไปในตรอกที่มืดและเงียบ อากาศหนาวเย็นขึ้นทุกก้าว จนรู้สึกเหมือนมีใครคอยจับจ้องอยู่รอบด้าน และในที่สุด พวกเขาก็พบกับกำแพงเก่าๆ ที่เต็มไปด้วยรอยสัญลักษณ์ประหลาด รอยขีดเขียนสีแดงซีดคล้ายเลือดแห้ง เป็นตัวอักษรที่ไม่มีใครเคยเห็นมาก่อน บรรยากาศรอบข้างเงียบสงัด มีเพียงเสียงหอบหายใจของตำรวจ และเสียงสุนัขที่คำรามต่ำในลำคอ ทันใดนั้น ประตูเหล็กบานหนึ่งค่อยๆเปิดออกช้าๆ เสียงบานพับดังเอียดสะท้อนก้องไปทั่วตรอก ภายในประตูมืดสนิทไม่มีแม้แต่แสงสว่างเล็ดลอดออกมา ชายลึกลับยืนอยู่ตรงนั้น เงาร่างสูงใหญ่ของเขาถูกกลืนไปกับความมืด เสียงหัวเราะเบาๆเล็ดลอดออกมา พวกคุณมาถึงแล้วเร็วกว่าที่คิด เสียงหัวเราะเบาๆของชายลึกลับ สะท้อนก้องอยู่ในประตูเหล็กที่เปิดแง้มทำให้บรรยากาศเย็นยะเยือกยิ่งกว่าเดิม ตำรวจทั้งสองนายยกไฟฉายขึ้น แสงสว่างส่องทะลุความมืด แต่กลับไม่สามารถเผยให้เห็นใบหน้าของชายคนนั้นได้ เขายืนอยู่ในเงา ราวกับมืดมิดนั้นคอยปกป้องไม่ให้ใครมองเห็น สุนัขตำรวจกัดฟันคำรามเส้นขนลุกชัน เสียงเห่าดังก้องราวกับเตือนว่าภายในที่แห่งนี้มีอันตราย ชายลึกลับก้าวถอยหลัง เสียงรองเท้ากระทบพื้นปูนดังก้อง ทีละก้าวทีละก้าว เหมือนกำลังเชิญชวนให้พวกเขาก้าวเข้าไป ตำรวจนายหนึ่งตะโกน หยุดเดี๋ยวนี้ ยกมือขึ้น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วตรอก แต่ชายคนนั้นกลับยกยิ้มเพียงเล็กน้อย ไม่พูดไม่ตอบเพียงหันหลังเดินลึกเข้าไป ตำรวจตัดสินใจวิ่งตาม หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดออกจากอก สุนัขตำรวจดึงสายจูงอย่างบ้าคลั่ง เสียงเห่าก้องสะท้อนในอาคารร้าง ที่เต็มไปด้วยฝุ่นและกลิ่นอับ พวกเขาเดินลึกเข้าไปในทางเดินแคบ ผนังเปื้อนคราบดำราวกับรอยไฟไหม้ บนพื้นกระจัดกระจายด้วยเศษกระดาษเก่าๆ บางแผ่นมีรอยเขียนเป็นสัญลักษณ์แปลกประหลาดคล้าย ที่เห็นบนกำแพงเมื่อครู่ แสงไฟฉายส่องไปด้านหน้า และหยุดนิ่งตรงสิ่งหนึ่งที่ทำให้ทั้งคู่ต้องกลั้นหายใจ โต๊ะไม้เก่าๆตั้งอยู่กลางห้อง บนโต๊ะมีเอกสารจำนวนมากเรียงราย ทุกแผ่นมีรูปถ่ายเด็กเล็ก บางรูปถูกขีดฆ่าด้วยหมึกสีแดง บางรูปถูกวงกลมไว้พร้อมตัวเลขกำกับ เสียงฝีเท้าดังขึ้นจากด้านหลังห้อง ชายลึกลับยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาเย็นชาของเขาสะท้อนแสงไฟเพียงเล็กน้อย พวกคุณอยากรู้ความจริงหรือเปล่า เขากล่าวเสียงเรียบ ตำรวจยกปืนขึ้นเล็งทันที แกเป็นใคร เด็กในถุงมันเกี่ยวข้องกับแกใช่ไหม ชายคนนั้นหัวเราะเบาๆอีกครั้ง เสียงหัวเราะเต็มไปด้วยความมั่นใจ เขาก้าวออกจากเงามืดช้าๆ เผยให้เห็นใบหน้าที่บิดเบี้ยวด้วยรอยแผลเป็นเก่า และดวงตาที่ไม่เหมือนคนทั่วไป ดวงตาที่ดำสนิททั้งดวงไม่มีแม้แต่แววตาขาว เด็กคนนั้น เขาพูดช้าๆชัดเจน เป็นเพียงจุดเริ่มต้น เสียงสายลมพัดลอดช่องแตกของอาคาร ดังครวญครางราวกับเสียงร้องไห้ของเด็ก สุนัขตำรวจเห่าลั่นร่างกายมันสั่นเกร็ง ตำรวจทั้งสองนายเหงื่อไหลทั่วแม้ในอากาศเย็น ชายลึกลับยกมือขึ้น นิ้วเขาเรียวยาวผิดธรรมชาติ และในทันทีไฟในอาคารดับวูบเหลือเพียงความมืดสนิท เสียงร้องทารกแผ่วเบาดังขึ้นอีกครั้ง ดังใกล้จนเหมือนมาจากทุกทิศทาง ตำรวจทั้งสองนายหันไฟฉายไปมาอย่างตื่นตระหนก แต่ไม่พบแม้แต่เงาเด็กหรือใครอื่น เสียงหัวเราะของชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้ง รอบด้านเหมือนดังก้องมาจากกำแพง ความจริงทั้งหมดกำลังจะปรากฏ จากนั้นประตูเหล็กด้านหลังที่พวกเขาเข้ามา ปิดลงเองด้วยเสียงดังสนั่นทำให้ทั้งอาคารสั่นสะเทือน เสียงประตูเหล็กปิดดังสนั่นทำให้ทั้งอาคารสั่นสะเทือน ฝุ่นผงปลิวลงมาจากเพดานเก่าๆ กลิ่นสนิมและกลิ่นอับชื้นอบอวลไปทั่ว ตำรวจทั้งสองนายหันกลับไปทันที พวกเขารีบวิ่งไปผลักประตู แต่ไม่ขยับแม้แต่น้อย เสียงเห่าของสุนัขดังรัวราวกับมันเองก็สัมผัสได้ถึงอันตราย ไฟฉายส่องสั่นไหวไปตามมือที่กำลังสั่น แสงนั้นสาดไปยังผนังรอบด้าน ปรากฏสัญลักษณ์ประหลาดสีแดงนับสิบ แต่ละสัญลักษณ์เหมือนถูกวาดด้วยมือเปล่า บางรอยยังเปียกเหมือนเพิ่งถูกเขียนขึ้นไม่นาน เสียงโห่ร้องของชายลึกลับดังสะท้อนทั่วอาคาร ชัดเจนแต่จับทิศทางไม่ได้ พวกคุณเข้ามาแล้วก็ออกไปไม่ได้อีก เสียงนั้นทั้งแผ่วเบาและแหลมสูง ฟังแล้วทำให้สันหลังเย็นวาบ ทันใดนั้น เสียงร้องทารกดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ใกล้จนเหมือนอยู่ข้างหู ตำรวจทั้งสองนายชะงัก สายตากวาดหาต้นเสียงแต่กลับเจอเพียงความว่างเปล่า สุนัขตำรวจเห่าและพุ่งไปข้างหน้า มันหยุดตรงมุมห้อง ขนุกชั่นตัวสั่นและคำรามไม่หยุด เมื่อไฟฉายส่องไปตรงนั้น กลับพบกล่องไม้เก่าๆวางอยู่เพียงลำพัง หนึ่งในตำรวจค่อยๆเดินเข้าไป หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุอก เสียงฝีเท้าเขาดังก้องในห้องที่เงียบจนผิดปกติ เขาก้มลงเปิดฝากล่องอย่างช้าๆ ทันทีที่ฝาเปิด กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมา ภายในกล่องเต็มไปด้วยตุ๊กตาผ้าขาดๆ แต่ละตัวถูกเย็บดวงตาด้วยด้ายสีดำ และบนอกของตุ๊กตาทุกตัวมีตัวเลขเขียนด้วยหมึกแดง ตำรวจผงะถอยหลัง มือสั่นจนไฟฉายแทบร่วง เขารู้สึกเหมือนตุ๊กตาเหล่านั้นกำลังจ้องมองเขา แม้จะไม่มีดวงตาอยู่ก็ตาม เสียงหัวเราะดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้มาจากเพดานเหนือหัว ทั้งสองเงยหน้าขึ้นมอง และสิ่งที่เห็นทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ เงาของชายลึกลับปรากฏบนเพดาน ร่างของเขาเกาะห้อยกลับหัว ดวงตาสีดำสนิทสองดวงส่องประกายวาววับ ริมฝีปากยก ยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ เด็กคือกุญแจ เลือดของพวกเขาจะเปิดประตูที่ปิดตายมานาน ทันใดนั้น สัญลักษณ์บนผนังเริ่มเรืองแสงสีแดงเข้ม เส้นสายค่อยๆลุกวาบเหมือนไฟลาม เสียงหวีดร้องแหลมสูงดังขึ้นพร้อมกันหลายเสียง เหมือนมีเด็กนับสิบกำลังร้องไห้ในเวลาเดียวกัน ตำรวจทั้งสองนายยกปืนขึ้นเล็ง แต่ร่างของชายลึกลับกลับเลือนหายไปในความมืด เหลือไว้เพียงเสียงกระซิบที่ก้องสะท้อน พวกคุณไม่สามารถหยุดมันได้ สุนัขตำรวจเริ่มเห่าโยน มันหันหน้าไปทางหนึ่งอย่างดื้อรั้น เหมือนกำลังพยายามนำทางเจ้าของไปยังบางสิ่ง ตำรวจตัดสินใจเดินตาม แม้หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทางเดินแคบๆเบื้องหน้าปรากฏบานประตูไม้เก่า บานนั้นเต็มไปด้วยรอยเล็บขูดและคราบเลือดแห้ง เมื่อเข้าใกล้ เสียงร้องทารกยิ่งดังขึ้นเรื่อยๆ ดังชัดเจนเหมือนอยู่หลังประตูเพียงไม่กี่ก้าว หนึ่งในตำรวจกลืนน้ำลาย มือจับลูกบิดไม้ที่ผุพัง และค่อยๆผลักประตูให้เปิดออก บานประตูไม้ค่อยๆถูกผลักออก เสียงเอี๊ยดอ๊าดดังสะท้อนในความมืด สายตาทุกคู่จับจ้องไปยังภายในห้องลับ สิ่งที่พวกเขาเห็น ไม่ใช่ร่างเด็กน้อยจำนวนมากอย่างที่จินตนาการ แต่กลับเป็นห้องกว้างโล่ง กลางห้องมีแท่นหินขนาดใหญ่ บนแท่นนั้นวางทารกน้อยที่ถูกพบในถุงก่อนหน้า ร่างเด็กน้อยขยับตัวช้าๆ แสงสีแดงจากสัญลักษณ์บนผนังสะท้อนลงบนผิวอ่อนนุ่ม เสียงร้องแผ่วเบากลายเป็นเสียงหัวเราะเบาๆ ราวกับไม่ใช่เสียงของเด็ก ตำรวจทั้งสองนายตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงจนแทบแตก สุนัขตำรวจคำรามก้องดวงตาจ้องมองไม่กระพริบ ทันใดนั้น เงาร่างชายลึกลับปรากฏขึ้นข้างแท่นหิน เขายกมือขึ้นชี้ไปที่ทารก เสียงของเขาเย็นชาและหนักแน่น นี่คือผู้ถูกเลือก เลือดของเขาจะปลุกสิ่งที่หลับไหลมานานนับศตวรรษ พื้นห้องเริ่มสั่นสะเทือน สัญลักษณ์สีแดงบนผนังเปลี่ยนเป็นแสงเจิดจ้า อากาศหนาวจัดจนหายใจกลายเป็นไอขาว ตำรวจทั้งสองนายตัดสินใจในวินาทีนั้น พวกเขารีบวิ่งเข้าไปอุ้มทารกออกจากแท่นหิน เสียงกรีดร้องโหยหวนดังลั่น ราวกับวิญญาณนับร้อยกำลังเจ็บปวด ชายลึกลับพุ่งเข้ามาหวังเด็กกลับคืน แต่สุนัขตำรวจกระโจนเข้าขวาง เสียงต่อสู้ดังสนั่นเงา และไฟแดงปะทะกันวูบวาบ สุดท้ายตำรวจทั้งสองนายพาทารกฝ่าไฟสีแดงออกจากห้อง ประตูไม้ปิดลงเองอย่างแรง เสียงกรีดร้องแหลมสูงค่อยๆเงียบหายไป พวกเขากลับออกมาสู่ตลาดที่ยังเต็มไปด้วยผู้คน แสงอาทิตย์เริ่มส่องเข้ามา ทุกอย่างดูเหมือนกลับสู่ความปกติ แต่ในหัวใจของทุกคนยังคงสั่นสะเทือน หญิงตั้งครรภ์ที่เคยอุ้มทารกนั้น นั่งร้องไห้อยู่ท่ามกลางฝูงชน เธอเงยหน้าขึ้นมองเด็กน้อยในอ้อมแขนตำรวจ แล้วเอ่ยเสียงสั่นว่า ได้โปรดช่วยปกป้องเขา อย่าให้พวกมันได้ตัวเขาไปอีก ตำรวจทั้งสองนายสบตากัน ในแววตาเต็มไปด้วยความหนักใจและคำถามที่ไร้คำตอบ แต่สิ่งหนึ่งที่พวกเขารู้แน่ คือเรื่องนี้ยังไม่จบ ภาพสุดท้าย เสียงสุนัขตำรวจเห่าเบาๆ ดวงตาจ้องมองไปยังขอบฟ้าไกล ที่ซึ่งเงามืดกำลังรอคอยบางสิ่งให้กลับมาอีกครั้ง